มาค่ะ วันนี้พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิวของน้องกระทะเคลือบ non-stick นะคะของ Ecowin นะสำหรับกระทะตัวนี้นะคะ พี่เมย์สั่งมาพร้อมกับหม้อเลยค่ะ ของแบรนด์นี้นะคะเขาจะเป็นแบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหรือกระทะค่ะ ขนาดกระทะมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง นิ้ว แถมเขายังแถมตะหลิวซิลิโคนมาให้ด้วยค่ะ วันนี้มาลองกระทะใหม่กันด้วยเมนูเดิมเมนูเดียวที่แบบชอบมากๆของพี่เมย์เลยนะคะ ก็คือผัดใบมะกอกค่ะ ชอบเซตเครื่องครัวของ Ecowin มากเลยนะคะ อย่างเช่นกระทะใบนี้นะเขาเป็นกระทะหินก้นลึกใบใหญ่ค่ะ และราคาแค่หลักร้อยเองนะคะ ใช้ได้กับทุกเตาทุกประเภทเลยทำอาหารก็ไม่มีติดกระทะเลยค่ะเพื่อนๆ จะผัดทอดต้มตุ๋นได้หมดเลยนะคะ อย่างเมนูวันนี้ผัดใบมะกอกใช่ไหมพี่เมย์จะชอบทำไว้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่าจะเอาไว้ทานได้หลาย ๆ วันนะคะ เอามาอุ่นได้ค่ะ กระทะใบนี้ของ Ecowin ก็เหมาะมาก ๆ เลยนะคะ กระทะที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย แต่เมนูนี้จะบอกว่าต้องเน้นน้ำมันเยอะ ๆ เลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำทานตั้งแต่เด็ก ๆ นะคะ และเมนูนี้นะคะ เคล็ดลับของมันคือต้องใส่น้ำมันเยอะ ๆ แต่จะบอกว่ากระทะใบนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ทำอาหารได้เยอะมาก ๆ และไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเลยนะคะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ทำผัดใบมะกอกแบบสะใจพี่เมย์จริง ๆ เลยนะคะ ด้วยความที่กระทะของเขาเป็นใบใหญ่มากๆ มาพร้อมฝาปิดด้วยปิดอย่างนี้นะคะพอเปิดมาทีอาหารสุกเรียบร้อยเลย ง่ายมากๆเลยค่ะกับกระทะ Ecowin นะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยด้วยนะคะ แค่เช็ดเศษอาหารก็หลุดออกแล้วค่ะ เมนูผัดใบมะกอกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะตักใส่กล่องนะคะ เพื่อแบ่งเอาไว้ทานวันอื่นด้วยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกระทะใบนี้นะคะ ก็คือมีช่องเทน้ำสะดวกมากๆเลยค่ะพี่เมย์ชอบมาก และเวลายกจับเทแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะด้ามจับเขาแข็งแรงมากๆค่ะ ใช้ดีใช้ทนที่สำคัญราคาไม่แรงและก็ไม่แพงมาก ด้านซ้ายมือตะกร้าสีเหลืองกดจิ้มได้เลยค่ะ